ในเรื่องต่อไปนะคะจะเป็นหัวข้อ Comparison นะคะ ซึ่ง Comparison ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเปรียบเทียบ อยากให้ผู้ที่จะสอบครูผู้ช่วยนะคะ เน้นในเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าจะออกข้อสอบเยอะด้วยนะคะ มาดู Comparison ของ Adjective กันนะคะ ซึ่งการเปรียบเทียบเนี่ยเขาจะแบ่งออกได้เป็น สาม ขั้น คือ หนึ่ง การเปรียบเทียบขั้นธรรมดา ขั้นธรรมดาสังเกตโครงสร้างประโยคจะเป็น as ตามด้วย adjective แล้วก็ as ยกตัวอย่างประโยคเช่น Pom is as big as Tam as big as มีความหมายว่าใหญ่เท่ากับ ก็คือปอมกับตั้มเนี่ยมีมีความใหญ่เท่าเท่ากันนะคะ Pam is as beautiful as Ann Pam กับ Ann เนี่ยมีความสวยแบบที่เท่ากันเลย as beautiful as อันนี้จะเป็นโครงสร้างโครงสร้างประโยคนะคะคำว่า big กับคำว่า beautiful ก็คือคำคุณศัพท์หรือ adjective ซึ่งตัวอย่างข้างบนเนี่ยจะเป็นการเปรียบเทียบสองสิ่งที่เท่ากัน แต่ถ้าเปรียบเทียบความไม่เท่ากัน เขาจะใช้ not ตามด้วย as also บวกด้วย adjective แล้วก็ตามด้วย as ยกตัวอย่างประโยคเช่น Pom is not as big as Tam ก็คือปอมเนี่ยไม่ได้ตัวใหญ่เท่ากับตั้ม สังเกตคำว่า big นะคะ จะเป็น adjective หรือคำคุณศัพท์ ส่วนโครงสร้างประโยคจะต้องมีคำว่า not ตามด้วย as ตามด้วย adjective ตามด้วย as แล้วก็ตั้ม Pluto is not so distant as Mars เขาเปรียบเทียบว่าดาวพลูโตนะคะ จะไม่ได้มีระยะทางเท่ากับดาวอังคาร มานี่คือดาวอังคารนะคะ มี not อยู่ในโครงสร้างประโยค ตามด้วย so ตามด้วย adjective แล้วก็ตามด้วย as ก็คือให้สังเกตนะคะ จะใช้ so หรือ as ก็ได้ ที่นำหน้า adjective ในส่วนที่สองนะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบขั้นกว่า ก็คือเป็นการเปรียบเทียบของสองสิ่ง ว่าสิ่งหนึ่งมากกว่าอีกสิ่งหนึ่ง มีรูปแบบที่ใช้ได้สองอย่างคือ รูปแบบแรกนะคะ more ตามด้วย adjective แล้วก็มีคำว่า than นะคะ หรือ adjective ที่เติม er แล้วก็ตามด้วยคำว่า than นะคะ มาดูตัวอย่างประโยค This book is more interesting than that one ก็คือหนังสือเล่มนี้เนี่ย is มี verb to be นะคะ ตามด้วย more interesting interesting นี่แปลว่าน่าสนใจ than that one หนังสือเล่มนี้เนี่ยมันแบบน่าสนใจมากกว่า มี more แล้วก็ than ก็คือเปรียบเทียบขั้นกว่า that one ก็คือหนังสือเล่มนั้นนะคะ Jack is more handsome than Bob เปรียบเทียบขั้นกว่าว่าไอ้แจ็คเนี่ย handsome ก็คือ adjective นะคะหล่อกว่า หล่อกว่า Bob ให้สังเกตนะคะสำหรับขั้นกว่าจะมีคำว่า than อยู่ในประโยค than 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 แล้วก็ than นะคะ She is more diligent than สุดา diligent เนี่ยมีความหมายว่าขยันนะคะ เป็น adjective นะคะ มี more นำหน้านะคะ more ตามด้วย adjective ตามด้วย than สุดา ก็คือเปรียบเทียบว่าไอ้หล่อนผู้หญิงเนี่ย มีความขยันมากกว่าสุดา Bill is taller than Tom ประโยคนี้เขาจะไม่ตามด้วยคำว่า เขาจะไม่มีคำว่า more นำหน้านะคะ แต่เขาจะเติม er ที่ adjective ไปเลยนะคะ Bill is taller than Tom ก็คือ Bill สูงกว่า Tom Vina is prettier than พิมาลา เติม er ไปเลยนะคะ วีนา ก็คือน่ารักกว่าพิมาลา ข้อสังเกตง่ายๆเลยนะคะ เราจะใช้ more นำหน้า adjective เมื่อไหร่ หรือเราจะเติม er ไว้ที่คำ adjective เมื่อไหร่นะคะ ก็คือส่วนใหญ่คำสั้นๆ อย่างเช่นคำว่า tall คำว่า big คำว่า small เขาก็จะเติม er เข้าไปในคำนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นคำยาวๆ อย่างเช่นคำว่า interesting handsome beautiful เขาจะไม่เติม er เป็น beautiful เหรอไม่มีนะคะ เขาจะใช้คำว่า more แล้วก็ตามด้วย adjective แทน อ่ะมาดูหมายเหตุกันนะคะ มักใช้ more กับ adjective ที่ประกอบด้วยพยางค์ตั้งแต่ สอง ขึ้นไป More selfish selfish แปลว่าเห็นแก่ตัวนะคะ more selfish ก็คือเห็นแก่ตัวมากกว่า more intelligent intelligent แปลว่าฉลาด more useful useful คือมีประโยชน์ more interesting interesting แปลว่าน่าสนใจนะคะ แต่ถ้า adjective นั้นลงท้ายด้วย y หรือ ow หรือ er ก็อาจเติม er แล้วก็ตามด้วย than ได้เลย อย่างเช่น happy เป็น happier lovely เป็น lovelier clever เป็น cleverer narrow เป็น narrower คำว่า narrow นะคะ มีความหมายว่าแคบนะคะ สอง adjective ที่เป็นคำพยางค์เดียวมักเติม er แล้วก็ตามด้วย than เมื่อเป็นขั้นกว่า tall เป็น taller large เป็น larger big เป็น bigger คำว่า large มีความหมายว่ากว้าง กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ แต่ถ้า adjective นั้นมีรูปเหมือนกับ past present participle ก็จะใช้ more ตามด้วย adjective นั้น แล้วก็ตามด้วย than ยกตัวอย่างเช่นคำว่า hurt เป็น more hurt bored เป็น more bored interesting เป็น more interesting adjective บางคำจะมีรูปขั้นกว่า แล้วก็ขั้นสูงสุดจะต่างออกไปจากกฎเกณฑ์ ก็คือจะไม่เติม er หรือ est นะคะ ได้แก่คำว่า good good นี่แปลว่าดี ถ้าจะไปอยู่ในขั้นกว่าเปรียบเทียบเขาจะใช้คำว่า better นะคะ แต่ถ้าเป็นขั้นสูงสุดก็คือดีที่สุดเขาจะใช้เป็น best มาดูคำต่อไป bad เป็น worse เป็น worse นะคะ far เป็น farther further เป็น farthest หรือ furthest much เป็น more เป็น most little เป็น less เป็น least ส่วนที่สี่นะคะ ในการเปรียบเทียบขั้นกว่า โดยสิ่งหนึ่งน้อยกว่าอีกสิ่งหนึ่ง เขาจะใช้คำว่า less ตามด้วย adjective แล้วก็ตามด้วยคำว่า than นะคะ ขั้นกว่าจะมี than เสมอ สังเกตง่ายๆ มาดูประโยคกันนะคะ He is less sincere than you are ซึ่งคำว่า sincere เนี่ยมีความหมายว่าจริงใจนะคะ ก็คือไอ้เขา he เนี่ยเขาผู้ชายคนนั้นอ่ะจริงใจน้อยกว่าคุณ This shop is less crowded than that one ซึ่งคำว่า crowded มีความหมายว่าแออัดนะคะ This shop ก็คือร้านค้าเนี้ยมันแออัดน้อยกว่าไอ้ร้านนั้น อ่ะ ต่อไปมาดูการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดบ้าง ก็คือเปรียบเทียบมากกว่าสอง สองสิ่งแหละ มันก็คือจะบอกว่าอันเนี้ยของสิ่งเนี้ยมันคือที่สุดเลย จะต้องมี the สังเกตนะคะ ถ้าขั้นกว่ามี than ขั้นสูงสุดจะมี the the ตามด้วย most most คือที่สุด less less ก็คือน้อยที่สุด most คือมากที่สุด แล้วก็ตามด้วย adjective the ตามด้วย adjective หรือ adjective ที่เติม est ก็ได้เลยนะคะ มาดูตัวอย่างประโยค This shirt is the least expensive in the shop ก็คือไอ้เสื้อเชิ้ตตัวเนี้ย expensive มีความหมายว่าแพงนะคะ ก็คือมันแพงน้อยที่สุดในร้านเลย มีคำว่า least เนี่ย แปลว่าน้อยที่สุดนะคะ Pam is the most beautiful girl in my class ก็คือไอ้คนชื่อแพมเนี่ย is the most beautiful girl ก็คือเด็กผู้หญิงที่สวยที่สุดในห้องเรียนเลย มาดูโครงสร้างประโยค สังเกตนะคะ the ตามด้วย most ตามด้วย adjective beautiful คือ adjective แล้วก็ตามด้วยคำนาม That boy is the tallest of all ไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ is the มี the นะคะ ตามด้วย adjective ที่เติม est of all ก็คือสูงที่สุดในห้อง I am the happiness girl in town happiness ก็คือเติม est ไปได้เลยนะคะ สังเกต adjective ตัวไหนที่เติม s est นะคะ จะไม่ต้องมีคำว่า most หรือคำว่า less นะคะ มาดูหมายเหตุกัน ในการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดอาจจะใช้ more แล้วก็ตามด้วย adjective หรือ adjective ที่เติม er และตามด้วย than ตามด้วย any other ซึ่งมีความหมายว่ามากกว่าสิ่งใด ตั้ม is taller than any other boy in my class ก็คือตั้มมาสูงกว่าแบบคนอื่นๆ คนอื่นๆสิ่งใด ไอ้เด็กผู้ชายคนอื่นๆในห้องเรียนของฉัน Bangkok is bigger than any other city in Thailand ก็คือกรุงเทพมหานครน่ะ คือเมืองที่แบบใหญ่กว่าเมืองอื่นๆน่ะในประเทศไทย Pam is more beautiful than any other girl in the family ก็คือแพมน่ะสวยกว่าไอเด็กผู้หญิงคนอื่นๆในครอบครัวของฉัน มาดูโครงสร้างนะคะ อันนี้คือ adjective ที่เติม er ตามด้วยคำว่า than ตามด้วยคำว่า any other ก็คือสูงมากกว่าสิ่งใด มากกว่าเด็กผู้ชายอะในห้องเรียน อ่ะ มาดูประโยคต่อไป adjective เติม er ตามด้วยคำว่า than ตามด้วยคำว่า any other หรือ more ตามด้วย adjective ตามด้วยคำว่า than แล้วก็ตามด้วย any other หรือมักใช้กับ the most กับ adjective ตั้งแต่สองพยางค์ขึ้นไป ส่วน the adjective ตามด้วย est จะใช้กับ adjective พยางค์เดียวเป็นส่วนใหญ่ The most selfish, the most intelligent, the most difficult difficult เนี่ยมีความหมายแปลว่ายาก ส่วนคำสั้นๆ hard จะเป็น hardest slow จะเป็น slowest เติมคือเติม est ไปได้เลยนะคะ late จะเป็น latest ยกเว้นไอ้เมื่อ adjective พยางค์เดียวมีรูปแบบเดียวกับ past present participle จึงใช้ the most ตามด้วย adjective hurt เป็น most hurt frightened เป็น most frightened interesting เป็น most interesting เมื่อ adjective ตั้งแต่สองพยางค์ขึ้นไปลงท้ายด้วย er ow หรือ y นิยมเติม est เมื่อเป็นขั้นสูงสุด อย่างเช่นคำว่า clever มันลงท้ายด้วย er เขาก็เปลี่ยนให้เป็น est ไปได้เลยนะคะ เป็น cleverest happy ลงท้ายด้วย y ก็เป็น happiest ไปเลย yellow ลงท้ายด้วย ow ก็เป็น yellowest มาดูส่วนต่อไปจะเป็น comparison of adverb ก็คือการเปรียบเทียบคำที่เป็น adverb จะแบ่งเป็น สาม ขั้นเหมือนกัน การเปรียบเทียบขั้นธรรมดาก็จะโครงสร้างประโยคก็จะเป็น as ตามด้วย adverb แล้วก็ตามด้วย as ดูตัวอย่างประโยคนะคะ I type as fast as you ก็คือฉันเนี่ยเป็นรูปแบบ type แปลว่ารูปแบบ fast แปลว่าเร็วก็คือเร็วเท่ากับคุณเลยอะ He speaks as clearly as I ก็คือเขาผู้ชายเนี่ยพูดได้แบบชัดเจนได้เท่ากับฉันเลย ตัวอย่างข้างต้นน่ะจะเป็นการเปรียบเทียบสองสิ่งที่เท่ากัน แต่ถ้าเปรียบเทียบความไม่เท่ากันก็จะใช้คำว่า not ตามด้วย as also ตามด้วย adverb แล้วก็ตามด้วยคำว่า as Tom doesn't work as hard as Mary ก็คือทอมไม่ได้ทำงานหนัก hard ก็คือหนักหรือขยันเท่ากับ Mary มีคำว่า not นะคะ ตามด้วย as ตามด้วย adverb แล้วก็ตามด้วย as He doesn't speak so clearly as I เขาไม่ได้พูดแบบชัดเจนได้เท่าฉัน มี not มี so มี adverb แล้วก็ as ซึ่งเราจะใช้ as also ก็ได้นะคะ การเปรียบเทียบขั้นกว่า จะเป็นการเปรียบเทียบสองสิ่ง ว่าสิ่งหนึ่งมากกว่าหรือน้อยกว่าอีกสิ่งหนึ่ง มาดูถ้ามากกว่าปุ๊บ จะใช้คำว่า more ตามด้วย adverb แล้วก็ตามด้วย than ขั้นกว่าจะต้องมี than นะคะ ถ้าน้อยกว่าปุ๊บ จะเป็น less ตามด้วย adverb แล้วก็ตามด้วย than He works more slowly than I do ก็คือเขาทำงานแบบอย่างช้า ช้ามากกว่ากว่าฉันทำ มี more มี more ก็คือขั้นที่มากกว่า มี adverb slowly มี than I speak louder than or more loudly than you do ก็คือฉันพูดเสียงดัง กว่า more loudly กว่าคุณทำ He he work less efficiency than Tom คำว่า efficiently แปลว่าอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ก็คือเขาผู้ชายคนนี้ทำงานได้มีประสิทธิภาพน้อยกว่าทอม มี less ก็คือน้อยกว่า มี adverb มี than มาดูหมายเหตุนะคะ เขาก็จะมักใช้ more หรือ less กับ adverb ที่ลงท้ายด้วย ly อย่างเช่นคำว่า slowly quickly loudly เขาก็จะใช้คำว่า more หรือ less นำหน้าคำเหล่านี้นะคะ มาดู adverb ที่มีรูปเดียวกับ adjective เขาจะเติม er เข้าไปในคำคำนั้นเพื่อทำให้เป็นขั้นกว่า hard เป็น harder fast เป็น faster late เป็น later early เป็น earlier slow เป็น slower เหมือนกันกับ adjective นะคะ adverb บางคำก็จะมีรูปขั้นกว่าและขั้นสูงสุดต่างออกไปจากกฎเกณฑ์ คือจะไม่เติม er หรือเติม est นะคะ แต่มันจะเป็นคำเฉพาะของแต่ละขั้นไปเลย well ขั้นกว่าคือ better ขั้นสูงสุดคือ best badly ขั้นกว่าคือ worse ขั้นสูงสุดก็คือ worst much ขั้นกว่าคือ more ขั้นสูงสุดคือ most little ขั้นกว่าคือ less ขั้นสูงสุดคือ least far ขั้นกว่าคือ farther further ขั้นสูงสุดคือ farthest furthest ทีนี้มาดูการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดของ adverb บ้างนะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบคนหรือสิ่งของที่มีจำนวนตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป หรือสิ่งของ สาม สิ่งขึ้นไป จะใช้คำว่า most ตามด้วย adverb หรือ adverb ที่เติม est ได้เลย ตัวอย่างประโยค I play worst of all ก็คือฉันเล่นแบบได้น้อยแย่ที่สุดของทั้งหมด She sing best in the group ก็คือไอ้หล่อนผู้หญิงคนนี้ร้องเพลงดีที่สุด in the group คือในกลุ่ม He speak most clearly of all หมายเหตุนะคะ ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าในการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดของ adverb อะไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ the นำหน้า adverb และ adverb ที่มีรูปเดียวกับ adjective จะใช้ adjective แล้วก็ตาม est ในการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดได้เลยนะคะ ส่วนต่อไปจะเป็น comparison and contrast หมายถึงการเปรียบเทียบความเหมือน แล้วก็ความแตกต่างนะคะ หนึ่ง. การเปรียบเทียบความเหมือนหรือความคล้ายคลึงกัน จะใช้สำนวนต่อไปนี้ to be the same as to be similar to to be like to look like มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ Vinay's job is the same as Niwat's. They are both engineer. ก็คือวินัยงานของวินัยก็คือเป็นงานที่เหมือนกับ same แปลว่าเช่นกัน เป็นงานที่เหมือนกับนิวัตก็คือเขาทั้งคู่ both แปลว่าทั้งสอง เขาทั้งสองคนเนี่ยเป็น engineer ก็คือวิศวกรนะคะ Nipa's bag is like Busaba's. Both bags are brown and have a lock. ก็คือนี่กระเป๋าของนิพาเนี่ยแบบ like แปลว่าคล้ายหรือเหมือน ในประโยคประโยคนี้จะไม่ได้แปลว่าชอบนะคะ It like บุษบา คล้ายกระเป๋าของบุษบาเลย Both bag กระเป๋าทั้งสองเนี่ย are brown สีน้ำตาล and have a lock แล้วก็มีตัวล็อก จินตจินตนา looks like her mother จินตนาแบบดูคล้าย looks like แปลว่าคล้าย ก็คือแม่ของหล่อน นอกจากนี้ยังสามารถเติมคำนามระหว่าง the same as และ as ได้ ส่วนใหญ่ใช้ในการเปรียบเทียบเรื่องอายุ ส่วนสูง น้ำหนัก สี และก็รูปร่างเป็นต้น Linda is the same age as Richard ก็คือลินดาเนี่ยอายุแบบ same age ก็คืออายุเหมือนกับริชาร์ดเลย Both of them ทั้งสองทั้งคู่เนี่ยของเขาเนี่ย are fifteen years old. Michael is the same height as Vichit ก็คือสูงเท่ากับวิชิต They are both five feet tall. Jack is the same weight as Lucy เอ่อมีน้ำหนักเหมือนกับลูซี่เลย Both of them weigh fifty kilos. คำว่า the same นะคะยังสามารถตามด้วยคำนาม โดยไม่ต้องมีคำว่า as ประกอบก็ได้ เช่น Susan and Jane come from the same country. ก็ซูซานกับเจนเนี่ยมาจากประเทศเดียวกัน same เหมือนกัน เช่นเดียวกัน country แปลว่าประเทศ Ali and Aranya are reading the same book. อาลีกับอรัญญาเนี่ยกำลังอ่านหนังสือ same book ก็คือเล่มเดียวกัน book สังเกตนะคะ book กับ country ก็คือคำนาม มี same นำหน้า มี the same นำหน้า ก็คือไม่ต้องมีคำว่า as ก็ได้ ส่วนคำว่า like ยังใช้ในสำนวนการเปรียบเทียบต่างๆ เช่น Tom drinks like a fish. Nina works like a horse. ซึ่งอยากจะเน้นย้ำที่สำนวนนี้นะคะ drink like a fish ซึ่งฝรั่งเขาจะเปรียบเทียบคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เยอะมาก เขาจะเปรียบเทียบว่าดื่มแบบเหมือนปลาเลย หรือทำงานแบบคล้ายม้า ถ้าคนที่ทำงานหนักๆหักโหม เขาจะเปรียบเทียบเป็นม้านะคะ Nina works like a horse ต่อไปจะเป็นการเปรียบเทียบความแตกต่างกัน จะใช้สำนวนต่อไปนี้ to to be different from different มีความหมายแปลว่าแตกต่างนะคะ To differ from differ มีความหมายเช่นเดียวกับคำว่า different ซึ่งมีความหมายว่าแตกต่าง Albert's job is different from Ruby's. Albert งานของ Albert เนี่ย is is ก็คือ to be is different from Ruby ก็คือแตกต่างจากของ Ruby นะคะ มี verb to be มี different มี from Albert is a dentist. Ruby is an engineer. Albert เนี่ยเป็นหมอฟัน dentist คือทันตแพทย์ Ruby คือ engineer เนี่ยคือวิศวกร Jane's dress differs from Betty's dress. เอ่อชุดเดรสของเจนเนี่ยมันแบบแตกต่างจากของเบ็ตตี้ Jane's dress is red ก็คือเดรสของเจนในสีแดง but Betty's dress is yellow ก็คือของเบ็ตตี้เนี่ยสีเหลือง